สิบสามสิบแปด สิบสี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ
คือไม่ได้
ติดแล้วติดแล้ว อืม
ลุงพันธุ์
ครับ
พี่ล้อมมาไป
ยังเอาเราไปใส่ไอ้
ไขควงผมอยู่น้ำเพลินไหมอยู่ในเฮียนเพลินไหมเพิ่นยืมไปเฮ็ดหยังบุนี่
มื้อนี้
ไขควงวัดไฟไหมไอ้ไขควงขันไอ้นี่ไหม ไขควงขันจำไฟนี่นะ
ผิดกฎแล้วมีโอกาสนะครับ
ครับ
มันต้องใส่ถ่ายหน้ากันก่อนอ๋อ มีโอกาส ต้องไฟก่อน
คือ แต่เก่าเขากับพอใช้ไฟเนาะ กับทางหมดคุณเรื่องก็ทำไหน แต่ว่าก็ใช้มานานล่ะก็ถึงแล้วล่ะ
อ้าวรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เออต้องเอาหลักศูนย์นะป่านนี้โอ้เมื่อคืนในฝันว่าแม่คำใจ <laughs> ศูนย์วะ ศูนย์
โอ้ยคือเก่าสัน
ฮะ คือเก้าวะ โอ้หรือว่าค่อยค่อยขึ้นหลายวะ
นี่ก็ช่างชัยนะครับมา ต่อไฟ เข้าหม้อนะครับให้
ว่าจะให้ช่าง
ไทบ้านนอกเด้อนะครับ
เลขหยังดัง
พอดีไอ้เพิ่นว่าง
ศูนย์สี่ว่ะ
หลังจากต่อไฟเสร็จ
ดังเบิด
การย้ายข้าว
ดังมาก
เออก็คือเข้ากระสอบอยู่ข้างในอ่ะคือ มันเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่ากระสอบนี่นะทีนี้ มันติดผนัง
ตอนนี้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
มันจะมีหนูเข้าไปอยู่ข้างในติดผนัง
เจ้าเลี้ยงหนูพ่อมบ่
นอนกับหนูทุกคืนเลย
อืม
ไม่ได้ คือจะเข้ามาย่ำใดละ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เข้าประตูไม่ได้ไม่ได้อันมาไม่ได้อันนั้นนะ
มีบ่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเรียง
ไม่ได้เข้าทางตอกออกทางประตูโอ้นมาทางหลังคา
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
แต่สำคัญที่สุด
ศูนย์แปดไม่เอาว่า
อืม
แต่ละตัวนี่
ครับ
เออน้องหนู
เอารถมันบ่มีหากแน่นอน
โอล่าเลย
มันมีหักเลยเนาะ
อวบ
หนูหนูหนูหน้าหนูทองขาวเขานี่เนาะ
หนูน้องขาว
ครับผม
ศูนย์สองมีอยู่วะ
คือ
ศูนย์สอง
ตั้งแต่ช่วงฝนตกหนักๆ
ศูนย์สอง
อืมโอ้มันเป็นชุดนะ อยากเอาอันละใบละใบนี่
เอออาจจะน้ำท่วมหรือ
ศูนย์
เขาก็โอ้บ้านพักก็มีแล้วแต่สะดวกเลือกเอาเลยมีมากมายหลากหลายสี
เอาละค่ะน่าจะแบ่ง
แล้วแต่เขาสิไปรังใดนะเออ
สี่ก่อน
หลังอื่นเขาว่าไปดอก
ศูนย์สี่
เอออาจจะมาหลังหลัง
ศูนย์สี่มี แบบนี้บ่อย่างเดียวบ่
ครับ
เอารถมันระเบิดก่อน
ศูนย์สี่
มักตัวใดเอารถ
อืม
เลขอัน
มันก็ไปว่าย
หนูจะมาได้สี่หมื่น
ประมาณนั้น
อืม
เลข
อันนี้ก็เลยว่า
เดี๋ยวมาตะวันสักครู่
เฮ็ดยังไงเนาะ
เลขตัวใดมาเนี่ย
ติดผนัง
ศูนย์สี่นี่บ่
ศูนย์สี่ค่ะกับอันมันมีสองสอง
ย้ายยับออกมา
หกหก
ให้มัน
เขาเจ้าเด่น
ห่างจากผนังอะนะ
เอาลืมหลวงพ่อสิบนำมาอยู่ตลอด
มันก็จะมีเพดานแล้วเรา
อืมเนาะ
แต่ว่ามันเข้าคู่งวดเด้อจ้ะของเพิ่นน่ะ
จะได้เห็นข้างหน้าข้างใน
ว่า
ประมาณนั้นแหละเพราะว่าอันนี้
ค่ะ
มันศูนย์อย่างว่าศูนย์สองศูนย์
คลังแสงคลังเสบียง
ครับผม
สี่บ่
ข้าวนาลุงพลแบบว่า
ศูนย์สองศูนย์
ว้าย เล่ท่าชั้นเลือดเลยนะ
อันที่เพิ่นบอกมันศูนย์สี่
คุณลุงนี่เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะ
สี่ศูนย์
ข้าวเอาไว้ให้หนู
วันที่สิบสี่กุมภาเอ้ยไม่ใช่
ส่วนหิน ทำกิน
สิบสี่
ศูนย์สี่
คือ คือ
กันยา
ศูนย์
ลักษณะแบบว่า
วัน
เอ่อลักษณะแบบว่าเขาเรียกว่าอย่าง
วันข้าวประดับดินเนาะ เรามาลุ้นกันครับนี่โอ้โห โอ้โห
สีว่ามาตลอดเนาะทางลุงคุณป้า
อะไร
รางวัลที่
ผู้ให้
รางวัลที่หนึ่ง
หนึ่ง
ให้
เออ
เลขที่ออก
กำลังดูอยู่
ทั้งอยู่ที่ที่นี่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างใน
ตืดตืด
ที่
อยู่
ตืดตืด
ส่งได้เนาะจ้ะนั่น
ตืด
เอ่อแล้วก็พอถ่ายคลิปก็มีรายได้อะไรต่างๆนอกเหนือจากหัน
เจ็ด ศูนย์ แปด เออเมน
อืม
เอาที่
น้อยบอกแล้วครับเจ็ดศูนย์แปด
มาพึ่งพาอาศัยมาอยู่ในพื้นที่ของเพื่อนโฉนด
มีไหมเจ็ดศูนย์แปด
มีแต่
ของเพื่อน
โอ้เยอะแยะ
แปดศูนย์เจ็ด
เอ้ย
แปดศูนย์เจ็ด
สำคัญที่สุด
นี่ดิศูนย์
หุยยา
เฮ้ยเอาเลย
แปดนี่ดิศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ยังมีข้าวให้เฮา
นี่ดิศูนย์แปด
แปดศูนย์เจ็ด
กินอีก
แอด
ข้าว
เจ็ดศูนย์แปดนะ
มินพูดแล้วนะ พูดตอนไหน
ข้าวเหนียวบ่พอข้าวเจ้าอีกต่างหาก
ไม่รู้พูดตอนไหนไม่รู้
ที่อื่นบ่ได้แล้ว โอ้บ่มีครับ
อ้าว
เจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ด
นอกจากข้าวแล้วยังเสริมแร่ธาตุ
ก็เอาดี
อื ม
โอ้หินลูกรังอย่างดีนะว่า
อืม
ไม่เอาเอาแล้วนะ
เวลาไปซี
โอ้ย
ลุงวางลุงวางลุงวางจะเป็นทำไมเป็นคนอย่างนี้ลุงวาง
เอ้ย เออเอา เราเอาตัวนี้
ลุงวางเป็นคนอย่างนี้ ลุงวางเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง้
โอ ยเอาก็ไม่เอาสักที
ฮะ ลุงวางเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง
จะเอารางวัลที่หนึ่ง
นี่ดิเรืออีกแล้วนี่ดิ
ลุงวางเป็นคนอย่างนี้ได้ไง
หืม
เอาทำไม
ผมเอาแล้วนี่ไง
ฮะ
ศูนย์แปด
อืม
โอ้ลุงวางนะศูนย์แปดใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชอบข้าวเปลือกก็กินข้าวเปลือกชอบข้าวสารก็กิน
นี่ไงศูนย์แปดนี่
เอาแล้ว
ข้าวสาร
นี่ไงนี่เอาทำไมไม่เหมือนกันแม่ค้านี่
เอาแล้ว
ก็เลยถือ
อืม
มันแลใบ
โอกาสวันนี้วัน
เจ้ายัดไส้ได้
ค่ะ
ไม่ไม่ค่อยได้
นี่
ได้จ้ะ
อ่า
มื้อนี้ก็เป็น
เออ
กิจกรรม
วันพระ
ยัดไส้แล้วอีพ่อพื้นเอาอะไร
เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่าง
อืม
พ่อพื้นเราเลขอะไร
เออ กำลังดูอยู่
ตามประเพณีทางนี้เนาะ
เอาเลขอะไร
ผมบอก
เราก็จะได้ทำงานที่เป็นเบาๆไป
โอ้โห
ฮะ
ตัวนี้ก็สวย
หืม
แม่นจ้ะนี่พี่จ้ะ
ก็เลยพอดีใช้ชะกัน
งาม
สวย
อืม
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
หมดแล้วครับนี่ในนี้นะ
เออ
คนหนุ่มบ่ว่าจะเป็นหมวด
อืม
นี
ตัวนั้นก็สวยไหน
เฮ้ย
่
เฮ้ย
ลุงจิมมี่
โอ้โ
โอ
เนี่ยแล้วก็
้
ห
นี
ฟื้นดึงเลยไหนพ่อไหน้
ไหน โอ่
ขยับเลย
จ่ายเลย
ย้ายออก
หุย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 
ถูกใจแล้ว
อื
หุยหุยหุย
ม
ขอบคุณค่ะเฮงๆ
หุยหุยเบิ้งเนี่ยพ่อเบิ้งเนี่ย
โอ้ช่างไฟนี่
ถูกใจแล้ว
เบิ้งเนี่ย
เพิ่นนี่บ่ได้ได้มือ
เจ็ดเจ็ด
อืม
คือรถ
สอง
เจ็ดเจ็ดสองเอามาแต่ใส่นอก
โอ้โห
แสงสว่าง
มาเนี่ยนอก
อืม
เอาจากนี้แหละ
ก็โอเคละ
เดี๋ยวมาดูก่อน
แบบเร่งแบบโอ้โหแบบ
เพิ่นก็ พอมีเวลาเนี่ย
ตื่นเต้นเลยเนาะ
อืม
อืม
ขอบคุณเพิ่น
โอ
เดี๋ยวเราต้องตรวจดูก่อน
ในโอกาสนี้เพราะว่าเอา
้
อันนี้แปดแปดเจ็ดโอ้
กันคุยกันนานแล้วล่ะ
โอ
แปดแปด
อืม
อุปกรณ์ก็ซื้อมาไว้
งามเลยจ้ะ
้
ตั้งนานแล้ว
นะทุกท่าน
หมดพื้นเด้อกะให้ใช้ไฟ
วันนี้
ลองดู
แบบ
นะครับ
ลองดูว่า
ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะ
หลังจากที่น้อยบอก
เอาแล้วบ่สิบ
ร่วมด้วยช่วยกันก็หารค่าใช้จ่ายกันเดือนนี้
เจ็ดศูนย์แปดนะทุกท่าน ก็เกลี้ยงแผงเลยครับเจ็ดศูนย์แปดนะ
เพิ่นจ่ายเดือนนี้เขาจ่ายสลับกันไปนะ
นะ เจ็ดศูนย์แปด
ตอน ตอนนี้
แปดหมดเลยศูนย์เจ็ดหมดเลยนะทุกท่านนะ
ตอนนี้ออกมาเนี่ยกี่สิบกระสอบ ตอนนี้แล้วนี่ขาแรกมันสิเหลืออยู่ประมาณสิบกระสอบ
งานนี้นะครับทุกท่าน
เดี๋ยวไปขายนะ
งานนี้
นี่นะครับตอนนี้แอดชัยนะครับกำลัง
จะยังไงล่ะครับเนาะ ใครเป็นใครไม่รู้ล่ะ
กำลัง
งวดนี้นะ
ต่อไฟเข้าหม้อนะครับหม้อมิเตอร์
แล้วลุงวางนี่นี่นี่
ภาษาอีสานเขาเอื้นว่าหม้อไฟนะครับ
บ้านไหนลุงวาง
ภาษาไทยเพิ่นว่ามิเตอร์
นี่
วัดไฟ
เจ็ดนี่
วัดกระแสไฟฟ้าอ้าวมันเต็มซะ
ระวัง รถไฟน่ะ
มันมีไขควงเลย ได้ไขควงอยู่เนาะกันวะ
ไขควงไปได้วัดไฟบอก
บอกว่าไขควงแฉกแล้ว ของผมมันมีพี่ลอมแกะพี่ลอมเอาไปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้งในข้างรถก่อน มาแล้วนะครับ ไขควงนะครับ มาแล้วนะครับ ไขควงได้แล้วบอก
โอ้ยบอแมนตัวใหญ่ตัวหน่อยนี่ผมมีอยู่
โอ้บ่
เป็นไขควงแฉกตัวใหญ่เลยนะ
ใหญ่บ่
เมีย นี่ไง
เดี๋ยวไปดูก่อนเด้อ อืม อืม ไปดู
ไอติม ไม่ใช่ไอติม
เบิ่งกันนะ มันจ่อโพดไหม สายมันสายมันอ่อนเวลาใส่ผม
บอกว่าถูกด้วยนะเนี่ยค่ะ
บรรยากาศหน้าบ้านต่อไฟนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าแอนต้องไปเอาตังค์อยู่ที่ร้านน้ำแข็งใส
ก็มีรางวัลที่หนึ่งมา ให้ถึงบ้านนะครับตอนนี้
โบลูกกี่โคโบแม่นลูกข่อย เอาลงมา มา ไปลูก อย่าเล่นลูกมันเหนียวมันเหนียว
มีบ้านก็ขายบ้านมีรถก็ขายรถ
เอามีบ้านก็ขายบ้านมีรถ
<laughs> ซื้อเลย เออได้รถใหม่แน่นอน ถูกแน่นอน
ไปไปที่ร้านน้ำแข็งใสเด้อ
อ่านะครับก็ดูในดุลยพินิจนะครับอของแต่ละบุคคลนะครับพิจารณาเอาผมพิจารณาแล้วนะครับ พิจารณาว่ามันจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ต้องมีความหวัง
อ่า
ความหวังเรายังมี